หนักที่สุดในรอบหกสิบกว่าปีแล้วคนแก่ๆก็ว่าไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนแบบนี้
โอ้ Lepas tu tidur ni kak? Tidur
นี่นะ tidur sini ada ni.
Tidur sini.
นอนที่นี่พ่อจะเฝ้าของกลัวคนขโมย
อ๋อมีมีขโมยอีก
พวกขโมยเขาถือโอกาสจะมาขโมยตรงนี้แหละ
Kak ni ไปหมดไม่เป็นแต่
อืม
ตังใช้ก็ไม่มี
อืม
มีแต่ตัว
ก็น่าจะชิวมาหมดไปทั้งทั้งเรือเลยครับเหลือแต่หลังคากับเสา
วันนี้นะฮะผมอยู่ที่ตำบลมูโนะที่นราธิวาสนะฮะที่สุไหงโกลกนะครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปดูชาวบ้านนะครับทุกคนว่าตอนนี้หนักจริงๆนะครับทุกคนที่เราถ่ายวันนี้คือวันที่สามมีนาคมนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะครับทุกคนว่าชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงทุกคนไปตอนนี้คือ ฝนตกมากี่วันแล้วครับอุสตาหมายถึงว่าท่วมมากี่วันแล้ว
ท่วมตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่อาทิตย์
ทิศวันนี้วันอ่าวันนี้วัน
จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันนี้วันที่ห้าแล้ว
วันที่ห้าแล้ว
ครับครับหนักที่สุดในรอบหกสิบกว่าปีแล้วไม่เคยชาวบ้านนะคนแก่ๆก็ว่าไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนแบบนี้ยิ่งรอบนี้เป็นรอบที่สองในปีนี้ซึ่งห่างกันแค่สองเดือนเอง
อ่า
ปกติน้ำท่วมนี่จะมีปีละครั้งเดือนพฤศจิกายนธันวาพอพ้นจากเดือนนั้นก็จะเข้าฤดูร้อนแล้วแต่ปีนี้แปลกมาแบบสองครั้งติดต่อกันเลยภายในเวลาสองเดือน แต่รอบแรกหนักแล้วแต่รอบนี้หนักกว่ารอบที่แล้วเนี่ย
โอ้โห
สี่เท่า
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 โอ้โห
ตรงนี้นี่ เลยครับเลยครับ
โอ้วันก่อนลึกกว่านี้ก่อนฮะ
นี่ลึกกว่านี้เลยนี่
อันนี้ลงแล้วใช่ไหมแบ
เท่าหลังคานี่เลย
นี่นี่ทุกคนดู เห็นรอยน้ำไหมทุกคนยังไม่แห้งอ่ะทุกคนดู
ครับครับ
เห็นไหมเห็นรอยน้ำไหมทุกคน คือน้ำคือลึกมากนะฮะ ประตูชาวบ้านนี่คือห้องนอนอะไรก็อยู่ไม่ได้นอนไม่ได้เลย
อยู่ไม่ได้แล้วคือชาวบ้านนี้แบบเอาตัวรอดคนเดียวตัวรอดนะทรัพย์สินทรัพย์ทั้งหมดก็ทิ้งไปเลยไม่ทันถึงมาแบบฉับพลัน ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ทันตั้งตัว
นี่ทุกคนผมเจอ คนผมเจอบางช่วงของอัลกุรอานนะคัมภีร์ของอิสลามนะครับทุกคนลอยอยู่บนน้ำอ่ะทุกคนไอ้นี่คือเป็นของที่สูงมากๆนะครับทุกคนแต่ชาวบ้านเขาไม่ทันที่จะเก็บจริงๆอ่ะทุกคนดูคือขนาดนี้ทุกคนที่พี่เขาบอกเมื่อกี้ว่าทรัพย์สินทุกอย่างเขาไม่เอาเลยแม้กระทั่งอัลกุรอานคือไม่ทันจะเอาอ่ะทุกคน นี่เป็นอะไรที่หนักมากๆนะฮะ ไอ้นี่คืออุทกภัยเลยนะทุกคน ไม่ใช่น้ำท่วมปกติไอ้ โอ้ ทุกคนดูระดับน้ำ นั่นคือระดับน้ำนะทุกคน
ตั้งสูงร้อยเจ็ดสิบนี่ก็ อาจจะร้อยเจ็ดสิบกว่านิดๆ
อันนี้คือความสูงของน้ำที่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 ท่วมนะฮะทุกคน
ครับ
อันนี้ผมผมนี่คือมิดเลยนะ โล
อันนั้นก็ อ๋อน้ำถึงถึงคอหนี
อ๋อ เนี่ย
ถ้าทุกๆปีที่นี่ก็จะท่วมก็ท่วมแค่นี้อ่าไม่ถึงขนาดนี้
อ๋อ โอ้โห
แค่นี้ ข้างบนก็แค่นี้แค่เอว
ยาอัลลอฮ์
ข้างบนข้างล่างนี่ก็
ดูครับสภาพในบ้านบางซารีครับ
โอ้โห โอ้โห ประตูแบแบย้ายอยู่ข้างนอกไหม
ย้ายไปอยู่ห่างอยู่ข้างนอก
ย้ายกันหมดแล้วโอ้โหมาชาอัลลอฮ์
เออย้าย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 ไปหมดเลย
ในบ้านของบางซารีครับ
นี่คือน้ำโอ้โหนี่นี่กำลังเคลียร์อยู่นะทุกคนคือตอนที่ท่วมไม่ได้หนักเท่ากับหลังที่น้ำลดนะทุกคนคือเราเขาต้องรื้อบ้านกันใหม่หมดเลยอะ
อายุผมนะเดี๋ยวนี้ก็หก
อ่า อืม
หกหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้ว
ปีนี้แหละ
หกสิบเจ็ดก็ยังไม่เคยเจอ
อืม ไม่เคยเจอเลย
แล้วประชาธิปที่เขาว่า นี่เป็นบริเวณโรงเรียนบ้านมูโนะ
นี่คือกำแพงพังเลยฮะนี่ทุกคนดู
พังพังนี่คือสายมาจากน้ำท่วมรอบนี้
นี่คือกำแพงที่พังที่ล้มนะฮะทุกคนโอ้โห
ถือว่าเป็น
แล้วน้องๆคือเรียนไม่ได้เลยตอนนี้
ไม่ได้เลย นี่เป็นทีวีที่เราให้เด็กประชารัฐได้ดูครับ
โอ้โห
ใหม่ๆนะครับ
ใจเหมือนใจสลายเลยอ่ะแบบ
นะครับ สลายเลยนะ
หอพักนักเรียนโอ้โหเสื้อผ้านักเรียนยังไม่ได้ขนออกเลยอ่ะ
เสื้อผ้าไม่ทันไม่ทัน
อันนี้คือของที่ที่โดนครั้งแรกนี่คือทิ้งหมดแล้ว
เขา ที่หมดแล้วนี่
อันนี้ก็คือมาใหม่แล้วโดนอีก
มาใหม่อีกโดนอีก นี่ไม่รู้มามาจากไหนมันลอยมาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน ดูนี่ถังขยะมาอยู่ข้างนอกมามันมาได้ยังไง
มาได้ยังไงทุกคนนี่คือสภาพของโรงอาหารตอนนี้นะทุกคน คือไม่เหลืออะไรเลยอ่ะทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ ทั้งอุปกรณ์ที่จะเด็กๆจะกินข้าว ปูนกำแพงไปหมดเลยทุกคนแม้กระทั่งหอเอาจริงๆอุสตาเป็นครูของหมู่บ้านเนี่ยท้อไหม
ท้อท้อ เขาที่แล้วที่ว่าท้อแล้วทำความสะอาดอะไรอัลฮัมดุลิลละห์แล้วพอมาโดนรอบนี้อีกคือหมดเลย นี่คือเป็นจุดที่หนักที่สุดในเขตตลาดนัดมูลด้วยก็น่าจะชิวมาพักตรงนี้เลยนี่คือบ้านที่ชาวบ้านเสียหายครับ หมดไปทั้งทั้งเรือนเลยครับเหลือแต่หลังคากับเสาตอนที่ผมมากับเรือทหารนะครับ สูงกว่า ตรงนี้ครับ สามเมตรสามเมตรเลยครับ
ตรงตรงนี้ประมาณสามเมตรนะฮะ
สามเมตรสามเมตร
ตอนนี้คือลึกที่สุดแล้ว
ลึกที่สุดแล้วตรงนี้
โอ้โห
ไม่มีที่อื่นแล้ว
โอ้บ้านหลังนี้คือโดนหนักหนักที่สุดแล้วเนี่ย
หนักที่สุด
โอ้โหหนักมาก
ตอนที่ผมมากับเรือทหารจะมาช่วยพี่สาวติดในในในบ้าน
อืม
เรือทหารนะแรงของน้ำยังเรือยังขึ้นไม่ไหวมาลอยมาตรงนี้เลย
อืม
กลัวมากที่สุดเลย
อืมอืม
ผมอยู่ในเรือทหารหกคนต้องจับเสานี่ แรงน้ำมา
คือความมันเชี่ยวมันเชี่ยว
เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยวมากเลย
วันนี้อุมมะกี่กี่ชั่วโมงอะ
อ่า
ทุกคนดูบ้านทุกคนดูบ้าน
อืม
ก็อยู่กันกี่คนที่บ้านครับ
อ่าสิบคน
อยู่กันสิบคนแล้วแล้วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใช่ไหมกะ
ไม่มีออกออกมาได้ทันค่ะ
ออกทันใช่ไหมแล้วตอนนี้เป็นไงมันกะ
นะอยู่อยู่บ้านนะ
หลังจากนั้น อยู่บ้านนะแล้วจะเอายังไงต่อกะหลังจากนี้ทำไง
ต้องซ่อม
ต้องซ่อมอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
สู้ๆนะกะนะ
ค่ะ
กะอันนี้ประตูนี่ไปหมดเลยกะประตูบ้าน
อืม
ประตูดิโดเนาะกะดิโด
นี่นะที่ได้สินี่อะไรนี่
ดิโดสินี่
นอนที่นี่พ่อจะเฝ้าของกลัวคนขโมยพวกขโมย
อ๋อมีมีขโมยอีก
มีพวกขโมยเขาถือโอกาสจะมาขโมยช่วงนี้เลย
แสดงว่าโดนหลายหลังเลยกะทั้งขโมยทั้งอะไร
อืม ก็ไม่ออก
อ๋อ
ดู
กะนี่ไปหมดไม่เป็นแต่
อืม
ชาวบ้านชาวบ้าน
ตังใช้ก็ไม่มี
อืม
ใช้ก็ไม่มีไม่ได้สักอย่าง
มีแต่ตัว
ที่แปลว่าตู้เย็นอะไรไปหมดเลย
ตู้เย็นนี่ข้อสองนี่
ที่สอง
อ่า
เครื่องจักรต่างๆ
ร้านขายลูกชิ้นนี่ได้ยิบผ้า
ที่สอง
เครื่องจักรตู้เย็นไปหมดเลยเหรอกะ
เครื่องจักรยิบผ้า
ไปหมดรถ
จากนี่กะนี่คือ
เย็บผ้า
ซื้อผ้า
อ่าช่างตัดผ้า
อ่า
ปานุมูตกกะโดลกะด้วยน้อยเดียว
มีมอไซค์อีกเหรอ
ada
มอเตอร์กะด้วยตัว
ติดตรงนั้น
ฮะมันตะอานะ
อ๋อ ต้องช่วย
มอเตอร์ไซค์
อืม
ไม่รู้กะไม่บอก
คันใหม่นะ
ไม่มีเหลือไม่มีเหลือ
อืม
พูดไม่ออก
ไม่เหลืออะไรสักอย่างมีดี ไม่รู้จะพูดยังไงนั่นแหละน้ำตาตกเลย
นี่ เสื้อผ้าเขาให้ใส่นี่
อ่าก็ไปกระซิบ
มีเสื้อผ้าคนให้
แม่คนนั้นอ่ะแม่ เขาให้ใส่
อาชีพกันไหนเย็นนี่
วันนี้ยัง
อ่าเดี๋ยวข้าวมีนะตามะ
ก็ยังไม่กินข้าวอีกเหรอวันนี้
ยังยัง ยังยังยัง
สู้ๆนะกะ
เดี๋ยว
สงสารกะการนอนตรงนี้เลยอะทุกคน
ไม่
ดูขนาดกะลำบากยังให้ส้มผมอะทุกคน
เอาหลงไม่เป็นไร
อินชาอัลลอฮ์กันนะ
ชาวเราเราช่วยกะ
คืออยากจะฝากให้คนไทยได้ มีจิตใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนื่องจากว่าผลกระทบในตำบลโมโดนี้ครัวเรือนเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาตัวรอดเข้าของทรัพย์สินในบ้านทิ้งหมดเลยบ้างเสียหายพังหมดเลย
อืม อืมอืมอืม
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้อยากจะให้เรานั้นมีจิตในการที่จะบริจาคช่วยเหลือ
อืม
อนุเคราะห์ เล็กน้อยให้กับชาวตำบลมูโนะ
อ่าคนละนิดคนละน้อยนะครับคนไทยด้วยกัน
ครับครับ ครับ
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผู้ใหญ่บ้านก็ เครียดแล้วผู้ใหญ่บ้าน <laughs> คือสองสามวันนี้ก็คือแบบ
สี่สี่วันแล้วครับ
สี่วันแล้วนะฮะ
ครับอยู่กับน้ำ
เช้าแล้วนะฮะทุกคน
แล้วก็ผมมีเรื่องหนึ่งขอช่วยครับ
ครับ ครับผม
ส่วนที่ว่าผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามทั่วประเทศครับเรามีจิตบริจาคที่จะได้อัลกุรอานครับ
อ่ากุรอานนะอุสตาบอก
ผมจะได้ส่งแต่ละมัสยิดแต่ละหมู่บ้านแต่ละปอนที่ว่ากระทบน้ำท่วมในครั้งนี้หนังสืออัลกุรอานเนี่ยเป็นพันๆเล่มฮะที่ของโรงเรียนบางมนุษย์เสียหายหมดเลยครับแต่ได้ท่านใดที่ว่ามีจิตศรัทธาหรือว่าจะบริจาคหนังสืออัลกุรอานยินดีครับ
อืมอืม เสียหายอ่า ครับผม ยังไงนะครับทุกคนคลิปนี้นะฮะผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่ที่ที่อยู่ที่นี่ผมเป็นคนนราธิวาสนะทุกคนแต่ว่าก่อนที่ผมจะมาผมไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้
ครับผม ใช่ครับ
ผมมามาแล้วรู้สึกว่ามันหนักหนักจริงๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วก็ยังไงนะครับทุกคนคลิปนี้ผมจะฝากทิ้งเลขบัญชีไว้นะครับทุกคนขององค์กรจันเซี่ยวนะทุกคนไม่ใช่บัญชีผมนะใครอยากจะบริจาคนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับทุกคนสามารถบริจาคได้ที่บัญชีที่ผมขึ้นหน้าจอนะครับแล้วก็เดี๋ยวใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเราเราเราจะปักหมุดไว้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สู้ๆนะครับทุกคน
ครับครับ
คนมูโนะนะฮะผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนไม่ทิ้งคนคนคนไทยด้วยกันนะฮะ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราแล้วกัน
เธอล้ม แล้วก็ลุก ถ้าหากว่าหัวใจยังเต้นอยู่ จงยิ้มแล้วลุกขึ้นสู้แค่ลา